ลูกสำลักนมออกปากออกจมูกทำอย่างไรดีจะช่วยเหลือลูกได้อย่างไร และทำอย่างไรลูกน้อยถึงจะไม่สำลักนมออกปากและจมูก สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจได้ยินข่าวนะคะ เกี่ยวกับการเสียชีวิตของลูกน้อยวัยทารกนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 1 ปี เรื่องของการสำลักนมทำให้คุณพ่อคุณแม่เกิดความกังวลใจว่าจะทำอย่างไรนะคะ เมื่อลูกเกิดการสำลักนม หรือว่าจะป้องกันอย่างไร ไม่ให้ลูกน้อยของเราเกิดการสำลักนมจนถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต ในคลิปนี้พี่กัลจะมาบอกถึงสาเหตุที่ทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่สำลักได้ วิธีการป้องกันไม่ให้ลูกน้อยสำลัก พร้อมกับวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่สำลักค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลนะคะ การสำลักนมออกปากและจมูกนั้น เกิดขึ้นได้นะคะในเด็กตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงวัย 3 ขวบกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่า 4 เดือนที่จะแอะนมบ่อยจากการที่กล้ามเนื้อหูรูดยังทำงานไม่สมบูรณ์ในเด็กที่มีปัญหาสุขภาพ เช่นในเด็กที่คลอดก่อนกำหนด ในเด็กที่มีปัญหาเรื่องของการดูดกลืน ปากแหว่งเพดานโหว่ต่อระหว่างทางเดินอาหารและทางเดินหายใจมีปัญหา ในน้องที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ โรคปอด และในน้องที่มีปัญหาเรื่องของพัฒนาการล่าช้า มีประวัติโรคลมชัก ทีนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่มั่นใจว่าอาการสำลักนมของลูกนั้น คืออาการแบบไหน ลูกอาจจะสำรอกนมเฉยๆ หรือแหวะนมเฉยๆ อาการสำลักนมนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตดูค่ะ ลูกจะมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ อาจจะมีอาการไอเหมือนกับการขย้อนอาหารนะคะ หากสำลักไม่มากลูกจะไอประมาณ 2-3 ครั้ง ถ้าลูกมีอาการสำลักนมไม่มากแบบนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ประคองหน้าลูกไว้แล้วก็ค่อยๆลูบหลังนะคะ เบาๆค่ะ เพื่อให้น้องรู้สึกสบายตัวขึ้น แล้วก็กลับมาให้นมได้ตามปกติค่ะ การที่2นะคะ น้องไอแรงๆค่ะ จนหน้าเขียวปากเขียว หรือมีเสียงหายใจที่ผิดปกติดังครืดคราดนะคะ อันนี้ก็ควรจะพาน้องไปพบแพทย์ค่ะ และอาการที่3นะคะ การสำลักนั้นไม่ได้เกิดขณะที่ลูกดูดนมเพียงอย่างเดียวนะคะ ขณะที่น้องนอนหลับ หูรูดกระเพาะอาหารจะมีการคลายตัวค่ะทำให้นมไหลย้อนขึ้นมาทางระบบทางเดินอาหารค่ะทำให้เกิดการสำลักได้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ลูกน้อยของเรานะคะสำลักนมออกปากและออกจมูกค่ะ สาเหตุหลักที่ทำให้ลูกน้อยสำลักนมนั้น เกิดจากการที่ลูกกลืนนมไม่หมดกลืนนมไม่ทันหรือลืมกลืนนมทำให้นมไหลล้นจากระบบทางเดินอาหารนะคะ ไปอุดกั้นระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้ร่างกายตอบสนองโดยการแสดงอาการสำลัก เพื่อให้ระบบทางเดินหายใจสามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ ปัจจัยเสริมที่ทำให้ลูกน้อยเกิดการสำลักนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลย การสำลักที่เกิดจากวิธีการให้นมค่ะ อื่นต้องบอกเลยนะคะ ในน้องที่ดูดเต้านมแม่จะมีโอกาสเกิดการสำลักนมน้อยกว่าโรคที่ดูดขวดนม เพราะน้ำนมแม่จะไหลเมื่อน้องออกแรงดูดยกเว้นกรณีที่แม่มีน้ำนมพุ่งหรือว่าน้ำนมมากเกินไป ลูกกลืนไม่ทันอันนั้นในเด็กที่ดูดเต้านมแม่ก็โอกาสที่จะเกิดการสำลักได้นะคะ ซึ่งวิธีการแก้ไขนะคะพี่กัลเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เรื่องของลูกแหวะนมสำลักนมนะคะ เวลาที่ดูดเต้านมแม่พี่กัลจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ในขณะที่ดูดขวดนมนั้น น้องจะดูดน้ำนมจะไหลเรื่อยๆ ถ้าแม่ให้นมไม่ถูกวิธี ป้อนนมเด็กขณะที่เด็กหลับ ร้องไห้งอแง ให้อุปกรณ์ช่วยค้ำขวดนม ลูกนอนกินนมก็ทำให้ลูกน้อยที่ดูดขวดนมนั้นมีโอกาสเกิดการสำลักนมค่ะ สาเหตุที่2ค่ะ ลูกสำลักนมเพราะปริมาณนมมากเกินไปค่ะ บางทีนะคะ น้องร้องคุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าน้องต้องการกินนมนะคะ ก็ป้อนนมอย่างเดียวค่ะ ทีนี้ก็เลยล้นกระเพาะอาหารทำให้ลูกสำลักนมได้ 3 ค่ะสำลักนมเพราะจุกนมผิดขนาดนมไหลแรงหรือว่าเร็วเกินไปค่ะ ข้อที่ 4 ลูกน้อยถูกรบกวนขณะดูดนมค่ะ ขณะที่ลูกกำลังดูดนมนะคะ ถ้ามีสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งเร้าเข้ามากระตุ้นนะคะทำให้ลูกไม่ได้กลืนนมนะคะ พอจะกลืนแล้วก็กลายเป็นกลืนไม่ทันหรือว่ากลืนไม่หมดเกิดการสำลักได้ค่ะ ทีนี้ถ้าลูกน้อยเกิดการสำลักนมนั้นจะส่งผลอะไรต่อสุขภาพของทารกบ้าง การสำลักนมนั้นส่งผลกระทบได้ตั้งแต่เล็กๆนะคะ จนถึงเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลยนะคะผลกระทบเล็กๆน้อยๆ เช่น การระคายเคืองบริเวณจมูก หรือว่าบริเวณหนังบริเวณรอบปากรอบจมูกลูก ในกรณีที่น้องดูดเต้านมแม่ ถ้าน้องสำลักนมบ่อยๆนะคะ น้องก็จะไม่อยากดูดเต้านมแม่ แล้วก็หงุดหงิดเวลาที่เข้าเต้านะคะ น้องที่สำลักนมบ่อย หรือว่าแหวะนมบ่อย น้ำหนักน้องอาจจะไม่ค่อยขึ้น คุณแม่ต้องคอยติดตามเรื่องของน้ำหนักน้องให้ดีนะคะ ถ้าน้ำหนักน้องไม่ค่อยขึ้น หรือว่าขึ้นน้อย คุณแม่จะต้องพาน้องไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและแก้ไข ผลกระทบที่ร้ายแรงนะคะ ก็คืออาจจะส่งผลให้เกิดปอดติดเชื้อ ปอดอักเสบ และอุดกั้นทางเดินหายใจ ส่งผลให้ลูกน้อยเสียชีวิตได้ค่ะ ซึ่งถ้าลูกของเรานะคะมีอาการสำลักนะคะ แล้วก็มีอาการดังร่วมด้วยดังต่อไปนี้ หรือหลังสำลักมีอาการดังต่อไปนี้ พี่แนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกน้อยไปพบแพทย์หรือว่าไปโรงพยาบาลนะคะ ขณะที่น้องสำลักมีอาการหน้าเขียวปากเขียวไม่หายใจหรือว่าร้องไม่ออก อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว หลังสำลักแล้วน้องมีอาการซึม ไข้ ดูดนมน้อยลง หายใจหอบ อันนี้ก็ต้องพาน้องไปโรงพยาบาล เพราะน้องอาจจะมีเรื่องของการปอดอักเสบหรือว่าปอดติดเชื้อได้ อาเจียนหรือว่านมที่แหวะออกมา มีลักษณะเป็นสีของน้ำดี สีเขียวหรือมีเลือดปน ที่อายุ 6 เดือนไปแล้วยังมีอาการแหวะนมสำรอกนมบ่อย และในน้องที่มีการสำลักนมบ่อยจนน้ำหนักไม่ขึ้น อันนี้นะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องไปปรึกษาแพทย์ค่ะ เมื่อทราบอันตรายหรือว่าผลกระทบกันไปแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยอาจจะกังวลค่ะว่าจะทำยังไงนะคะ ไม่ทำให้น้องเกิดการสำลักนมค่ะ คลิปนี้พี่แกนวิธีป้องกันในการสำลักนมมาฝากด้วยค่ะ วิธีการแรกค่ะ แรกเกิดถึง 6 เดือน แนะนำให้เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพียงอย่างเดียวค่ะ จะยังไม่ให้อาหารตามวัยนะคะ เพราะว่าถ้าให้อาหารก่อนนะคะ จะมีโอกาสในการสำลักมากขึ้นค่ะ 2 ค่ะ ปรับท่านอนกินนมของลูกให้ถูกต้อง ในน้องที่ดูดนมขวดนะคะ คุณแม่จะต้องยกหัวนะคะ ให้สูงกว่ากระเพาะอาหารค่ะ เพื่อให้นมไหลลงสู่กระเพาะอาหารได้ดีนะคะ ก็คือสูงประมาณ 30-45 องศา และในน้องที่ดูดเต้านมแม่ เวลาให้เต้านมแม่นะคะ น้องจะต้องหลังตรงไม่โค้งงอนะคะ น้ำนมก็จะไหลได้ดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 ไม่แนะนำใช้อุปกรณ์ในการช่วยค้ำขวดนมนะคะ เพราะจะทำให้น้ำนมไหลเร็วและแรงเกินไป เวลาที่ให้นมไม่ควรทิ้งลูกไว้เพียงลำพังต้องมีผู้อื่นอยู่ด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไล่ลมออกจากทางเดินอาหารค่ะ เพราะว่าถ้าในทางเดินอาหารของน้องมีลมมากนะคะ ก็จะทำให้ลมนะคะ กับน้ำนมไหลย้อนขึ้นมาในระบบทางเดินอาหาร เกิดการสำลักได้ การไล่ลมในเด็กเล็ก 0-2 เดือนที่คอยังไม่แข็งแรงนะคะ พี่กัลก็แนะนำให้ใช้ท่านี้นะคะ
ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ประคองบริเวณขากรรไกรหรือว่ากรามของลูก จับน้องนั่งหลังตรงตามนี้นะคะ
ในน้องที่คอแข็งแล้วนะคะ ก็แนะนำให้ใช้วิธีอุ้มพาดบ่าและมือประคองด้านหลังนะคะ แล้วก็ลูบขึ้นเบาๆค่ะ แบบนี้นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ หลังลูกเรอเสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะอุ้มน้องนะคะ ในท่าหัวสูงเนี่ยนาน 30 นาทีค่ะ ก่อนเอาน้องนอนลงไปนะคะ ท่านอนที่เหมาะสมนะคะ แนะนำเป็นท่านอนหงายหรือว่านอนตะแคงนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ตรวจเช็คสภาพจุกนมนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ พี่กัลพูดถึงการเปลี่ยนไซส์จุกนมที่เหมาะสมค่ะ โดยแรกเกิดนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ไซส์ที่เล็กที่สุด และเรื่องของจุกนมที่เสื่อมสภาพที่ทำให้น้ำนมไหลเร็วเกินไปค่ะ ลองกลับไปดูคลิปของพี่กัลเรื่องของการเปลี่ยนไซส์จุกนมนะคะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ สังเกตเวลาลูกดูดนมควรมีฟองอากาศเล็กๆในขวดนม 8 ควรให้ลูกกินนมตรงเวลา ไม่ปล่อยให้ลูกหิวนมจัดเกินไป เพราะเวลาที่ลูกหิวจัดลูกจะดูดแรงและเร็วทำให้กลืนนมไม่ทันค่ะ ทั้งเต้านมแม่และก็ขวดนมเลยนะคะ ที่ 9 ขณะที่ให้ลูกดูดนมควรอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สงบไม่มีสิ่งรบกวนค่ะ โดยเฉพาะน้องที่เริ่มรู้เรื่องนะคะ 3-4 เดือนเนี่ยค่ะ ถ้าเราให้นมแล้วน้องหันไปสนใจสิ่งแวดล้อม น้องอาจจะลืมกลืนนมค่ะ และทำให้สำลักนมได้ ข้อที่ 10 ค่ะ หลังกินนมอย่าใส่ผ้าหรือผ้าอ้อมที่รัดแน่นเกินไปจะทำให้เกิดแรงดันที่กระเพาะนะคะทำให้อาหารขย้อนขึ้นมาได้ และกรณีที่ลูกเราเกิดการสำลักนมแล้วนะคะ เราจะต้องมีวิธีการช่วยเหลือหรือว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้น ดังต่อไปนี้ค่ะ ห้ามอุ้มลูกขึ้นเด็ดขาดค่ะ เพราะนมที่สำลักอาจจะเข้าสู่ปอดนะคะ ให้จับลูกนอนตะแคงโดยให้ศีรษะต่ำลงนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้นมที่สำลักออกมานั้นไหลย้อนกลับเข้าไปสู่ปอดได้นะคะ จับนอนตะแคงศีรษะต่ำนะคะกรณีที่น้องยังรู้สึกตัวแต่ไม่หายใจร้องไม่มีเสียงนะคะ อันนี้เราต้องทำการช่วยชีวิตลูกเบื้องต้นนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณแม่ต้องตั้งสติ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวค่ะ และทำการช่วยเหลือตามวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ
ให้เราจับน้องนะคะ นอนคว่ำลงไปบนตัวของเรานะคะ โดยใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ประคองบริเวณขากรรไกรของน้อง ใช้ส้นฝ่ามือนะคะ ทุบลงไปบริเวณกลางสะบักนะคะ ระหว่างสะบักทั้งสองข้างของน้องนะคะ ตามที่พี่กัลชี้ค่ะ คว่ำหน้าน้องลง โดยให้ศีรษะน้องต่ำกว่าลำตัวค่ะ ทุบลงไปนะคะ ตรงบริเวณสะบักค่ะ 5 ครั้งค่ะ ต้องลงน้ำหนักนิดนึงนะคะ เพื่อให้สิ่งที่อุดกั้นทางเดินหายใจออกนะคะ และถ้าน้องยังไม่หายใจนะคะ เราจะทำการช่วยชีวิตน้องโดยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง 2 นิ้วของเรากดบริเวณกลางหน้าอก ตรงบริเวณกระดูกกลางหน้าอกนะคะ กดลงไป 5 ครั้งค่ะ
หลังทำครบ 2 ท่าแล้วให้คุณแม่ตรวจสอบว่าน้องหายใจหรือว่ามีเสียงร้องหรือเปล่านะคะ พร้อมกับดูในช่องปากน้องค่ะว่ามีสิ่งอุดกั้นอยู่หรือเปล่า ถ้ามีหรือเห็นให้คุณแม่ล้วงออก แต่ถ้าไม่เห็นห้ามล้วงเข้าไป เพราะจะทำให้สิ่งอุดกั้นนั้น ลงลึกเข้าไปอีกนะคะ กรณีที่น้องยังไม่ร้องหรือไม่หายใจให้คุณแม่กลับไปทำการเคาะหลังและกดหัวใจวนไปนะคะ จนกว่าน้องจะร้องหรือว่าทีมกู้ชีพจะมาค่ะ
ในระหว่างที่เราช่วยชีวิตลูกนะคะ ทีมที่เราขอความ คนที่เราขอความช่วยเหลือนะคะ จะต้องทำหน้าที่โทรไปยังเบอร์ 1669 นะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือจากสาธารณสุขนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะกับคลิปการที่ลูกสำลักนมออกปากและก็ออกจมูกนะคะ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์และลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่ให้เกิดการสำลักนมจนเป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ